ดีดีเวิร์คพลัสสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เรามาจะส่งพัดลม High Pressure รุ่น เอช พี ศูนย์ สอง ขนาด สิบแปด นิ้ว มอเตอร์มิตซูบิชิ สามแรงม้า ไฟ สามเฟส สามร้อยแปดสิบ โวลต์ค่ะ พร้อมจะส่งกันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ไลน์ Official ของบริษัท ไลน์ แอท ดีดีเวิร์ค แปดสิบเก้า นะคะ หรือเยี่ยมชมสินค้าหน้าร้านออนไลน์ของเรา ดีดีเวิร์ค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับ ดีดีเวิร์คพลัส ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
มิซูครับผม มิซูใช่ครับ อันนี้ก็เป็นสิบแปดนิ้วหันตามที่คุณพ่อบอก อ่าก็พูดเป็น High Pressure นี่ ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
สองตัวแรงอัดสูง โอเคครับ ครับ